สวัสดีครับ พี่กีตาร์นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวตัว โปรแกรม Emu นะครับที่เล่นใน DS นะครับผม เมื่อวานนี้ผม ลงตัว R4 กับเมมไว้ครับ ผมจะลง เป็นเกม DS กับ Emulator ไว้นะครับ เรามาดูกันครับว่ามันมีอะไรบ้างในเมมนะครับ เมมเป็นเมม32กิกนะครับ32กิกก็ฟอร์ตัว R4 ตัวหนึ่งนะครับ ผมจะลง เป็นรูปภาพสวยๆไปให้ด้วยนะครับ ในนี้นะครับผมจะลงเกมเครื่องอะไรไว้บ้างนะครับ ดูก่อนนะครับ มี Atari ครับ อันนี้เกม DS นะครับ อันนี้เป็นเกมบอยครับ Game Boy Advance ครับ Game Boy Color Game Gear นะครับ Master System นะครับ Mega Drive นะครับNES นะครับผม Neo Geo Pocket ครับ PC Engine นะครับ แล้วก็ Super Famicom ครับ นะครับ ทั้งหมดอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ เกมรวมๆแล้วอ่ะมันรวม ROM ทั้งหมดแล้วอ่ะมีประมาณ เรียกว่ากี่ ROM ดีประมาณ5-6พันเกมได้มั้งครับ นะครับอันนี้เป็นตัวโปรแกรมนะครับ ตัวโปรแกรม ก็อันนี้จะเป็นตัว Master System ครับ Game Boy ครับ อันนี้เป็นNeo Geo Pocket ครับ PC Engine ครับ Super ครับ Atari ครับ แล้วก็อันนี้เป็น Mega Drive ครับ Game Boy ครับนะครับ แล้วก็เป็น SNES นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเกมนะครับ ก็กดเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็เลือก ไปที่ไฟล์ ROM ครับ นะครับ เห็นไหมอ่ะ ผมจะไล่ตั้งแต่ตัวสอน A ถึง Z นะครับ นะครับ อันนี้ A นะครับ แค่ A ก็คุมแล้วจริงๆชุดนี้แค่ ROM ก็คุมแล้วนะครับ เนี่ยแค่นี่คือตัวสอน A นะครับ ยังไม่หมดเลยอ่ะ เกมเยอะมากครับชุดนี้นะครับ แล้วก็ ราคาไม่แรงด้วยนะครับ แค่ส่วนที่ถามมาว่าเอาไปเล่นกับ 3DS ได้ไหมนะครับ ผมต้องบอกว่า 3DS ผมไม่มีเครื่องรองนะครับ แต่ที่ผมถามช่างจากสะพานเหล็กมานะครับ เขาบอกว่ามันสามารถใช้ได้นะครับ แต่ว่าคุณต้องเอาไปลง ROM ของตัวเองของ 3DS เองนะครับ อันนี้เป็น Atari นะครับ ก็ไม่ใช่ครับ อันนี้เป็น Master System นะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็ใครสนใจอะไรก็เข้าไปดูราคาในลิงก์นะครับ ก็เกมมันค่อนข้างเยอะมากนะครับ ต้องบอกว่าชุดนี้แค่ ROM ก็คุ้มแล้วนะครับ ROM เกือบเป็นพันๆเกมเลยอะนะครับ นี่เป็นของ Master System นะครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณนะ